วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตุลาพฤศจิกาธันวาก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว เนี่ยการเวลามันก็ เดินทางไปข้างหน้าคืบคลานไปข้างหน้า ชีวิตของคนเรานั้นก็ เด็กและเยาวชนก็จะเจริญเติบโต ผู้อาวุโสก็จะ มีอายุขยับขึ้นไปข้างหน้าน้อยลง ขณะนี้พระเดชพระคุณศาสตราจารย์ พระพรหมวชิรธีราจารย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านเดินทางมา ถึงมณฑลพิธี เป็นที่เรียบร้อย ประธานสงฆ์ ท่านจะมา เจริญศรัทธากับคณะท่านเจ้าภาพ ให้กำลังใจ กับ คณะผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต สถานที่การ ฉันภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพล ที่มหาวิทยาลัยมหิดลลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัด พระนครศรีอยุธยา ก็ เริ่มทำการ ถวายภัตตาหาร แก่พระสงฆ์ที่มาทำการศึกษา มา ปฏิบัติงานอยู่ที่มหาวิทยาลัย ก็ตั้งแต่เริ่มย้าย มาจากวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ กรุงเทพมหานคร จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันก็ หกสิบเจ็ด ปี ก็ถือได้ว่าการ ถวายภัตตาหาร แก่พระสงฆ์นั้นเป็น นโยบาย ที่ถวายความสะดวก แก่พระสงฆ์ มาปฏิบัติศาสนกิจ ตรงนี้ ซึ่งก็จะมีหลายอย่างที่ ท่านยังขาดอยู่ทั้งเรื่อง รถการเดินทาง รถการจราจร จากกรุงเทพจากอ่างทองจาก สุพรรณบุรีจากสระบุรี สิงห์บุรีในก็จังหวัดต่างๆ ท่านที่มาเรียนระดับปริญญาตรีนี่ก็ จะมีหลายๆประเทศ ปริญญาโทก็หลายประเทศแล้วก็ปริญญาเอก สามร้อย กว่าหลักสูตรของการเปิดเรียนในปัจจุบัน เปิดเกือบทุกสาขา วิชา ตั้งแต่สาขาพุทธศาสนา สาขาปรัชญา สาขาศาสนาล้วนๆ ปัจจุบันก็นิติศาสตร์เป็นปีที่ สิบสอง มีทั้งพระสงฆ์ มีทั้งพระสังฆาธิการ มีทั้ง คฤหัสถ์ มาศึกษาเรียนร่วมกัน แล้วก็มีรูปแบบ ของการว่าความแล้วก็ นำไปสู่ การมีใบอนุญาตในการว่าความ ท่านใดที่อยู่ก็ไม่เป็นไร ท่านใดที่จะลาสิกขาไป ส่วนท่านที่ไม่ได้ บวช <coughs> ก็ใช้ได้เลย แต่ว่า ทั้งหมดนั้นต้องอยู่กับความสามารถอยู่ที่การวัดผลการศึกษา จู่ๆแล้วจะไปประเคนให้ก็อย่าหวัง เป็นไปตามรูปแบบและขั้นตอน ที่ทาง สาขานิติศาสตร์ดำเนินการ นั่นก็ฝากท่านสาธุชนทั่วไทยและทั่วเทศ ต้องการจะ ถวายการอุปถัมภ์บำรุงถวายภัตตาหาร แก่พระสงฆ์ ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา <coughs> ก็ สามารถที่จะมาถวาย ภัตตาหาร ด้วยอาหารของท่านเองก็ได้ ด้วยวัตถุดิบซื้อข้าวสารหรือ ซื้อน้ำแพ็คต่างๆเป็นแพ็คมา หรือจะ ถวายวัตถุดิบต่างๆ ก็ได้เลยทั้งนี้เป็นซีกของ มหายาน ก็จะมีจากหลายๆประเทศ มาเรียนร่วมกันเป็น International Program เป็นภาษาอังกฤษ จากเวียดนามจากไต้หวัน <coughs> จากฮ่องกงจากศรีลังกา ก็ทางมหาวิทยาลัยก็อำนวยความสะดวก ให้แต่ละท่านแต่ละประเทศที่มาเรียนแล้วก็ได้ <coughs> มาร่วมฉันด้วยกัน อันนี้ก็นำบรรยากาศ สถานที่ในการบริจาคนั้นที่ธรรมวิจัยวัดมหาธาตุ ธรรมวิจัยที่วังน้อยอยุธยา ที่ท่านต้องการจะร่วมถวายวันไหน <coughs> ก็มาร่วมกันถวายได้ ทั้งพระสงฆ์ทั้งคฤหัสถ์ และพุทธศาสนิกชน ทุกๆสถานที่ ก็นำบรรยากาศนำบุญนำกุศลนำส่วนที่ดีงาม นำมาฝากท่านสาธุชนทั้งหลาย นะเพื่อที่จะได้รับรู้รับทราบจาก การประชาสัมพันธ์ แล้วก็ได้มาร่วมบุญด้วยกันจำนวนพระสงฆ์สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยรูปต่อมือ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอธิการบดีมีนโยบาย นะที่จะเลี้ยง นะซึ่งถ้าจะใช้ปัจจัยในการเลี้ยงก็เยอะแต่ละมื้อ นะ สามหมื่นกว่าบาท แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยก็ได้ บอกกล่าวท่านสาธุชนได้ร่วมกัน ในการบำเพ็ญกุศลด้วยกันตรงนี้นะ ก็สามแถวด้วยกัน อย่างที่ได้นำมาฝาก ท่านที่รับเสร็จแล้วก็จะไปนั่งรอความพร้อม ให้เจ้าภาพรับพรเสร็จแล้วก็ เริ่มลงมือฉันตามปกติ ขออนุโมทนาท่านสาธุชนทั้งหลายโดยทั่วกันนะ